สวัสดีครับ ผมปลั๊ก เอ บี Premium Motor ครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในภายใต้ของเจ้าแบรนด์ Mercedes-Benz แล้วกันนะครับ คันนี้คือ Mercedes-Benz C สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ รถปี สองพันสิบสอง ครับ เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Benz Thailand นะครับ ราคาเบา ๆ เลยนะครับ ผมเชื่อว่าเบากว่าหลาย ๆ ที่แน่นอนหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รายละเอียดตัวรถตามมาดูครับ คันนี้มันคือ Mercedes-Benz C สามร้อย BlueTEC Hybrid แล้วครับ ด้วยรหัส ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่ารูปลักษณ์ที่เห็นมันคือเจ้าตัว Exclusive นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมี เอ เอ็ม จี แล้วก็ Exclusive นะครับ คันนี้เนี่ยภายนอกสีดำเดิมโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยมีการเก็บสีเลยนะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการ clean up ให้นะครับ ออกมาใหม่แน่นอนนะครับ มาดูในลักษณะของตัวโคมไฟหน้าก่อนนะครับ โคมไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ตัวโคมไฟเนี่ยสวยมากนะครับ ลักษณะของโคมไฟของ Mercedes นะครับ ตัวหลอดไฟต่างๆนะครับ ก็ดูแล้วมีเสน่ห์แล้วก็หรูหรามากนะครับ หลอดไฟเลี้ยวต่างๆ ที่เป็นลักษณะ แอล อี ดี หก ดวงนะครับทำงานครบหมดนะครับ รวมถึงไฟ Daytime Running Light ด้วย หรูๆเลยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย บอกเลยว่าเวลาไฟติดนะครับ มันทำให้ เสริมนะครับตัวรถเนี่ยให้ดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้น กันชนหน้าของเขานะครับ เป็นกันชนลักษณะแบบ Exclusive นะครับ ก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงนะครับตัวแผงกระจังหน้านะครับ ที่มีลักษณะใหญ่โตแบบนี้หรูๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว C สามร้อย เลยนะครับ ตัวดาวลอยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ขยับได้ให้ตัวได้นะครับ ก็เป็นปกตินะครับ ส่วนจะมีดาวจมอยู่ตรงแผงกระจังหน้าของเขานะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมกระจังหน้าดูทึบแบบนี้นะครับ ก็เป็นปกตินะครับ เวลาดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ตัวแผงกระจังหน้าก็จะปิดมาแบบนี้นะครับ เพื่อกันพวกแมลงต่างๆนะครับที่จะเข้าไปในภายในตัวเครื่องนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแผงตรงนี้นะครับ จะเปิดออกมานะครับ รับลมนะครับ เพื่อไประบายความร้อนของหม้อน้ำให้เป็นอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถครับ มาถึงทางด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวล้อแม็กของเขานะครับ เป็นล้อแม็กตรงรุ่นของ Exclusive นะครับ เป็นลายแบบ Multi Spoke นะครับ เป็น ซี ที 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 แบบนี้เลยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วครับ รัดด้วยยางมิชลินเนี่ยปี สอ องพันยี่สิบ นะครับ สภาพยางยังดูใหม่อยู่เลยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กของเขานะครับ ไม่มีคดไม่มีดุ้งไม่มีร้าวแน่นอน เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้ว ยาวไม่หน่อยครับ ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นไฟ แอล อี ดี ในตัวโคมเลยนะ ตัวสีกระจกนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเรียบร้อยนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้หมดทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งหลายนะครับทำงานได้เป็นปกติหมดนะครับ ตัวคิ้วโครเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขอบกระจกคนขับ รวมถึงคนนั่งด้านหลังเป็นคิ้วโครเมียมสวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยแตกหักรอยชำรุดเลยนะครับ มือจับต่างๆนะครับ ก็เป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ในส่วนของชายบันไดนะครับ ที่จะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมตรงนี้มาให้ด้วยนะครับทำให้เติมนะครับในส่วนของภาพลักษณ์นะครับ ความหรูหราของเจ้า ซี สามร้อย เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลย ตามมาดูกันทางด้านหลังของเจ้า ซี สามร้อย ครับ ลักษณะหน้าตาแบบไหนตามมาดูครับ มาถึงทางด้านท้ายรถนะครับ ก็มาดูลักษณะของเจ้า ซี สามร้อย ก่อนเลยนะครับโลโก้ ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ โลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลาง ไม่มีลอกล่อนถลอกเลยนะ ลักษณะสวยใสมากๆนะครับ ตัวโคมไฟท้ายของเขานะครับ เป็นโคมไฟแบบก้อนเดียวนะครับ เป็น Full แอล อี ดี หมดนะครับ ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ตัวสภาพโคมไฟนะครับ สวยงามมาก ไม่มีรอยบิ่น รอยแตกรายงานนะครับ น้ำเข้า แมลงเข้า คันนี้ไม่มีเลย สวยมากๆนะครับ ตัวคิ้วโครเมียมตรงมือเปิดตรงนี้นะครับ ยาวแบบนี้หรูๆแบบนี้อยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเนี่ยให้อีก สี่ จุด แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของคิ้วโครเมียมนะครับ เพื่อเป็นการเสริมให้ตัวรถเนี่ยดู luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในฝากระโปรงว่ามีความใหญ่โตขนาดไหนมาดูครับ เปิดมาแล้วนะครับ ตัวฝากระโปรงท้ายของเขานะครับ C Class จะเทียบไม่ได้กับ E Class นะครับ ความใหญ่โตนะครับของ ด้านหลังของเขานะครับ การเก็บสัมภาระเนี่ยจะไม่ได้กว้างขวางเท่านั้น แต่ถามว่าพอเพียงไหมพอเพียงแน่นอน กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้ ใบเล็กถุงก๊อฟทุกอย่างนะครับ สามารถใส่ได้แน่นอน รถเนี่ยไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ C Class นะครับ เริ่มไซส์ที่มีความใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ตั้งแต่ตัวก่อนๆตัวแรกๆ และจนมาถึงตัวปัจจุบันนะครับ ก็มีความใหญ่ขึ้นแล้วก็น่าขับมายิ่งขึ้น รวมถึงตัวเบาะของเขานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะใส่ของไม่ได้จริงๆนะครับ เราสามารถนะครับดึงสลักตัวนี้นะครับ พับเบาะได้เลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยพับได้นะครับ เพื่อเพิ่มสเปซเพิ่มพื้นที่ในการใส่ของ เรียกว่ารถเนี่ยพร้อมใช้แล้วก็อเนกประสงค์มากนะครับ ในการเดินทางไม่ว่าจะใกล้ไกลทุกอย่างนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เรามาดูในส่วนของด้านล่างของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวป้ายแดงของเขาจะมาพร้อมกับยางรันแฟตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่มีล้ออะไหล่หรือยางอะไหล่นะครับ มันไม่มีมาให้แล้วตั้งแต่ป้ายแดงนะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ต่อเนื่องครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของภายในเจ้า ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ตามมาดูครับ เข้ามาในเจ้า ซี สามร้อย นะครับ อย่างแรกให้ดูตัวกุญแจก่อน ดอกกุญแจเป็นลักษณะน้ำเต้าแบบนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นระบบแบบเสียบแล้วก็บิดเอานะครับ นี่ปุ๊บ ด้วยความเป็น BlueTEC Hybrid นะครับ เวลาสตาร์ทรถแล้วเนี่ยอาจจะขาดใจนิดนึงนะ เพราะว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบถึงจะทำงานนะครับ ระบบไฟฟ้าทำงานก่อนแล้วระบบเครื่องยนต์ทำงานตามหลังมา แต่ว่าคันนี้ไม่มีอาการสตาร์ทยาวทุกอย่างนะครับ พร้อมสมบูรณ์มากๆ ภายในเนี่ยจะเป็นลักษณะของสีน้ำตาลเข้มสลับกับสีครีมนะครับ ก็ให้ความหรูหรามากๆเลยนะ มาถึงตัวแผงประตูก่อนเลยนะครับ ตัวแผงประตูวัสดุของเขานะครับ เป็นหนังแท้จาก Mercedes แบบ Soft Touch แล้วก็ในส่วนของลายไม้ของเขาเนี่ยที่เป็นริ้วๆ ลักษณะสีน้ำตาลเข้มนะครับ ให้ความหรูมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวดีไซน์ต่างๆ ระบบภายในของ ซี สามร้อย คันนี้ เบาะของเขาเองนะครับ เป็นเบาะแบบ full เลยนะครับ ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนไฟฟ้านะครับ พนักพิงไฟฟ้า แล้วก็เบาะรองนั่งไฟฟ้านะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับที่นี่ตัวเบาะรองน่องอีกต่างหากที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ยื่นได้หดได้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็มาพร้อมกับ Memory สาม จุดด้วยกัน ในส่วนของปุ่มนะครับคำสั่งเปิดปิดตัวกระจกทั้ง สี่ บานเนี่ยเป็นลักษณะสีอลูมิเนียมนะครับ ก็ให้ความหรูหราแล้วก็ทนทานมากนะครับ ไม่ลอกไม่ล่อนเลยนะครับ รวมถึงนะครับในส่วนของฟังก์ชันการปรับกระจกไฟฟ้านะครับซ้ายและขวาเป็นแบบกดปุ่มเอาเลยนะครับ ไม่ต้องเลื่อนให้เสียเวลานะครับ แล้วก็สามารถพับกระจกนะครับกางกระจกได้เป็นปกติทุกอย่าง ปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ตรงด้ามจับมือเปิดตรงนี้นะครับ ก็สัญลักษณ์ชัดเจนหมดทุกอย่าง ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ซึ่งงัดเอานิดเดียวเบาๆ สามารถใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยบ้างนะครับ พวงมาลัยของเขาเองเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของนะครับคำสั่งหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ ก็ดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trip Navi Radio Media ต่างๆนะครับ รวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ telephone ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Assistant Graphic ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นของเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ mute นะครับ แล้วก็รวมถึงรับสายวางสายโทรศัพท์ พวงมาลัยของเขานะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Paddle Shift เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ เจ็ด speed G-Tronic ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้ามเกียร์นะครับจะไม่มีแล้วนะครับ รถใหม่ๆของ Mercedes นะครับ ย้ายด้ามเกียร์จากตรงกลางมาอยู่ที่หลังคอพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ถนัดมือคล่องมือมากๆ ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของก้านน้ำฝนก้านไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ รวมถึงด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control คันนี้นะครับได้ระบบนะครับพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้าขึ้นลงเข้าออกได้นะครับสี่ทิศทางนะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่าง ระบบไฟหน้าเองก็จะเป็นระบบไฟหน้าแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ตัวใหม่ๆต้องได้ระบบไฟหน้ามาอยู่แล้วนะครับแบบออโต้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันดูครับ ความหรูหราอยู่ตรงนี้ครับ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ หน้าจอมัลติมีเดียจาก Mercedes นะครับ ก็ เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เต็มจอแบบนี้นะครับ จะมีขอบของเขาที่เป็นลักษณะสีดำ gloss แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจอเดิมจากโรงงานนะครับของเจ้า ซี สามร้อย คันนี้ ช่องแอร์ด้านหน้ามีจุใจมากๆถึง ห้า ช่องนะครับ ขวาและซ้ายอย่างละหนึ่งนะครับ ตรงกลางเนี่ยมีถึง สาม ช่องเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้โดยการหมุนแบบนี้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ รวมถึงโยกนะครับ เหลี่ยมองศานะครับ ความถนัดอยากจะให้แอร์เป่าไปทางไหนก็สามารถโยกซ้ายขวานะครับได้หมดเลยนะครับ ขึ้นลงนะประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของแอร์นะครับของเขานะครับเป็นแบบ Dual Climate สามารถปรับองศาได้เป็นอิสระนะครับ ด้านซ้ายเป็น ยี่สิบเอ็ด ด้านขวาเป็น ยี่สิบห้า นะครับ เบาระบบแอร์ต่างๆนะครับ พัดลมแอร์ต่างๆ ใช้เหมือนกันหมดเท่ากันหมดทั้งคันนะครับนะปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเมนูไปแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์ต่างๆนะครับ สามารถนะครับสั่งงานได้จากตัว Touchpad ตรงกลางตรงนี้เลย ตัวเมาส์ของเขานั่นเองนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ เข้าโหมดต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มกดมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Navi Radio Media นะครับ ตัว Navi ตรงนี้เราสามารถไปอัปเกรด Memory Card นะครับ จากศูนย์ Mercedes ได้นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีตัวระบบ Navigation มาให้ เราสามารถอัปเดตได้นะ Radio นะครับ Media ต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะนะครับ สามารถเล่น ซี ดี นู่นนี่นั่นได้หมดนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็นาฬิกากลางนะครับจาก Mercedes-Benz นะครับมาให้ครบเลยเป็นแบบสีดำแล้วก็จะมีในส่วนในส่วนของวงกลมที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ ลายไม้ของเขาว่าหรูจริงๆนะครับสำหรับเจ้า ซี สามร้อย เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะมีริ้วๆแบบนี้ให้อารมณ์แบบไม้จริงมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเก๊ะกลางของเขานะครับ วางแก้วได้ถึง สอง ใบ รวมถึงนะครับช่องนะครับเสียบ power outlet ชาร์จแบตเตอรี่มือถือมีมาให้ หนึ่ง ช่องสำหรับตรงนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ คำสั่ง touchpad ต่างๆ ตรงนี้นะครับ เริ่มจากด้านด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ การปรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ Individual ก็เราสามารถปรับได้เองนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์อยากจะให้ทำงานแบบ Comfort Sport นะครับ หรือ Eco นะครับ รวมถึงพวงมาลัยและระบบแอร์ด้วย เราสามารถ adapt ได้หมดเลย ตามใจเราได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็เลือกในโหมดที่เขามีมาให้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Sport Plus Sport Comfort หรือ Eco ก็แล้วแต่ Parking Sensor นะครับ จะเปิดจะปิดก็ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้นะครับ เปิดปิดใช้งานได้เป็นปกติ รวมถึงการเปิดปิดตัวหน้าจอมันด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ เร่งเสียงลดเสียง volume ได้จากตรงนี้ แล้วก็ได้จากตัวพวงมาลัย multifunction ด้วย มาถึงในส่วนของ Touch Touchpad ตัวนี้จะมีในส่วนของ Touchpad ที่มีอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ รวมถึงนะครับตัว scroll เมาส์ตรงนี้ด้านหน้าด้วย หมุนได้นะครับ ขยับได้ซ้ายขวา นะครับแล้วแต่ความถนัดครับตรงนี้ผมบอกเลย แล้วแต่ความถนัดว่าใครถนัดอยากจะเล่นแบบไหนใช้แบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น touchpad นะครับก็เลื่อนได้นะครับหรือว่าจะเป็น scroll เลื่อนได้เหมือนกันนะครับใช้งานได้หมดนะครับ back ทุกอย่างนะครับปุ่ม home ทุกอย่างมาครบเลย เก๊ะกลางของเขานะครับการเปิดเก๊ะกลางโดยการกดปุ่มนะครับลักษณะที่เป็นแบบโครเมียมตรงนี้นะครับกดมาเลยนะครับกดมาก็จะมีในส่วนของช่องเสียบ เอส ดี card หนึ่ง ช่อง ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของผมว่าค่อนข้างที่จะจุใจเลยนะ กระเป๋านะครับพกพาใบเล็กๆเนี่ยใส่ได้เยอะแยะมากๆเลยครับกระเป๋าตังค์ใบยาวต่างๆนะครับของมีค่าสามารถเก็บไว้ในเกะนี้ได้แน่นอนนะครับวันนี้ที่ผมรีวิวอยู่นะครับล่าสุดนะปัจจุบันนะครับเลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับเปรียบเทียบกันนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับหกปีวิ่งแสนสี่นะครับถือว่าโอ้โหน้อยนะน้อยนะน่าสนใจมากนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับฟังก์ชันต่างๆออปชันต่างๆรวมถึงลักษณะการดีไซน์ของเจ้า ซี สามร้อย คันนี้ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะสำหรับใครที่ชอบความหรูหราความดูเป็นผู้ใหญ่นิ่งๆหน่อยนะครับคันนี้ ซี สามร้อย เนี่ยภายในเนี่ยหรูๆเรียบๆไฮโซเลยนะครับสวยนะผมว่านั่งเนี่ยตัวเบาะ Mercedes เนี่ยดีไซน์มาดีมากนั่งสบายจริงๆนะครับตัวเบาะนุ่มนิ่มกระชับมากนะครับต่อไปผมจะลองไปนั่งทางด้านหลังของเจ้า ซี สามร้อย ดูว่าใน C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยนั่งสบายกว่าเดิมไหมตามไปดูครับ เข้ามาถึงทางด้านหลังของเจ้า ซี สามร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับบอกเลยว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่นะครับรุ่นน้องคลอดออกมาเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า บอกเลยว่าโอ้โหด้านหลังเนี่ยนั่งสบายมากนะครับตัวเบาะผมบอกเลยสีครีมดูสะอาดสะอ้านนะครับดูสะอาดตามากๆนะครับแล้วก็ตัวสภาพเบาะปีกเบาะต่างๆเนี่ยมันไม่มีรอยยับเลยนะครับไม่ได้อวยรถนะแต่ไม่มีรอยยับเลยนะครับสภาพปีกเบาะทุกอย่างนะครับแล้วตัวเบาะต่างๆสวยจริงๆแล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะหนังไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับเดาว่าไม่ค่อยได้เปิดออกมาใช้เลยเท้าแขนนะครับแล้วก็ในส่วนของเท้าแขนเนี่ยจะมีในส่วนของเก๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บของต่างๆที่เป็นลักษณะแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับหรูๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วมีมาถึงสองใบของ Mercedes นะครับสามารถขยับไซส์ได้ด้วยนะไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับระบบแอร์ของเจ้า ซี สามร้อย ด้านหลังนะครับเป็นแอร์แบบสองช่องนะครับสามารถเปิดปิดนะครับตัวแอร์ได้นะครับแล้วก็โยกไปอย่างนี้นะครับเอาองศาที่เราต้องการเนี่ยครับก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยด้านข้างแผงประตูของเขานะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับม่านข้างที่เป็นลักษณะแบบเกี่ยวแบบนี้ตัวสภาพม่านเองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการฉีกขาดไม่มีร่องรอยการซ่อมหรือชำรุดมาเลยนะครับรวมถึงคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นม่านข้างใช้ลักษณะของมือดึงเกี่ยวแบบนี้แล้วก็มี ด้านหลังซึ่งเป็นม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคนด้านหลังจะร้อนนะ ไปไหนมาไหนนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ นั่งแล้วมีความหงุดหงิดว่าโอ้ทำไมรถร้อนจังอย่างงู้นอย่างนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ ตัวม่านของเขาก็สามารถช่วยกรองแสงได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของหัวใจสำคัญของเจ้า ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid คันนี้ หน้าตาเป็นแบบไหนตามไปดูครับ มาครับสุดท้ายครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ นี่เปิดฝามาแล้วนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะครับ ตัวโช้คไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวโช้คฝากระโปรงหน้าไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนโช้คให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันคร่าวๆก่อนเลยว่าตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ผสมพลังงานไฟฟ้านะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เรียกว่าพอเพียงแน่นอนนะครับ แล้วก็ลักษณะของคานหน้านะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์จากมอกอยู่ครบทุกอย่างนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ อยู่ครบตรงตำแหน่ง กระปุกน้ำน้ำยาสีชมพูนะครับ จากศูนย์ Mercedes นะครับ รวมถึงท่อยางต่างๆนะครับ ระบบนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับ ลูกรอกสายพานทำงานได้ดีนะครับ ไม่มีลักษณะอาการที่ดูแล้วว่าจะเกิดปัญหาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เองนะครับ ได้ความประหยัดด้วยไม่ว่าจะเป็นดีเซลไฟฟ้า เรียกว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับ กระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับรวมถึงแก้มข้างต่างๆนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับ มีความสกปรกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับขอบของเขานะครับ ยาแนวต่างๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ สวยเลยใสๆเลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆนะครับ ยังคมกริบอยู่เลย เรียกว่าคันนี้เนี่ยรถมือเดียวนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาแค่เจ้าของเก่าคนเดียวเท่านั้นเอง ใครซื้อต่อไปก็เป็นมือที่สองนะครับ เอาเป็นว่านะครับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ รถปี สองพันสิบหก ครับ เป็นโฉม Exclusive นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ราคาเบาๆครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็ของแถมแบบจัดเต็มเลย รีบๆจองนะครับ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ เอ บี Premium Motor นะครับ กด Subscribe กดหัวใจ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ บี Premium ด้วย ส่วนใครอยากจะมาเยี่ยมเยือนเส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกโทรมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิม เจอกันเหมือนเดิม เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงถึงราวๆ หนึ่งทุ่มแล้วกันนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีโอกาสแน่นอนเพียงโทรมาปรึกษานะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนกับเจ้า ซี สามร้อย คันนี้ เป็นงานตอนนี้สตาร์ทรถแล้วนะครับ ตัวกริลหน้าเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำงานได้เป็นปกติ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.